เพื่อนๆครับผมวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอเพื่อนๆหนึ่งคันนะครับสำหรับใครที่ถามหา Honda City สีดำไฟท้าย สอง ขีด ตัวท็อปตัว เอส วี คันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้เบาๆเลยนะครับ รถยนต์มือเดียวป้ายแดงออกห้าง ถูก service ที่ศูนย์บริการของ Honda อยู่ทุกระยะ เพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องเมื่อวันที่ สิบสาม เดือนกันยา สองห้าหกแปด ที่ผ่านมาไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง เข้าสู่ล่าสุดวันที่ สิบสาม นะครับ เอาไปยังไม่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ ฝาน็อตน็อตฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้ายไม่เคยขยับเลยนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุด หนึ่งจุดห้า เอส วี ปี สองพันสิบสอง Minor Change เรียบร้อยนะครับ ไฟท้าย สอง ขีดนะครับผม รถมือเดียวด้วย ไมล์วิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้น ล้อแม็กเดิมจากโรงงาน ดิสเบรกสี่ล้อ ล้อยางดอกนั้นหนา ใช้งานได้ยาวๆ ปีก็ไม่ลึกจากดันลอปนะครับ สีสันโดยรวมสวยงามเงาฉ่ำทั้งคัน มีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้น สภาพสี แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับผม ผมขายทำโปรโมชั่นเบาๆให้กับลูกค้าเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่มีเวลาเก็บงานรถมันแน่นจริงๆ ผมขายให้สภาพนี้เลยได้มาจากโชว์รูมแบบนี้ ล้างสีดูดฝุ่นล้างห้องเครื่องให้ ขัดไฟหน้าให้ ขายให้แบบนี้เลย ราคาแสนกลางๆเท่านั้น ทำโปรโมชั่นแบบพิเศษสุดๆสำหรับใครที่งบไม่เยอะแล้วอยากได้รถดีๆนะครับผม ถ้าผมทำเลี่ยมๆผมก็ขายประมาณ สองแสน บวกลบอยู่แล้ว ถ้าเคยใครเคยตามแต่คันนี้ผมขายในราคาแสนกลางๆเท่านั้น แสนกลางๆเท่านั้นนะครับ เอาไปแบบนี้เลย เบาะอยู่ในสภาพที่ดีก็มีริ้วรอยของเบาะบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เฉพาะเบาะคนขับ แต่โดยรวมทุกอย่างโอเคนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลนะครับ เข้าศูนย์ตลอดนี่นะฮะ อย่างที่บอกนะครับ เข้าศูนย์เมื่อวันที่ สิบสาม เดือน เก้า สองศูนย์สองห้า เข้าอีกทีนู่นเลยต้นปี สองศูนย์สองหก เลยนะครับผม ถ้าจะไปเข้าศูนย์อีกทีก็ สองศูนย์สองหก ระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบ มี Paddle Shift มี multifunction ที่พวงมาลัยนะครับผม รถเดิมๆ เบาะด้านหลังอยู่ในสภาพที่ดี ไม่ฉีกไม่ขาด ส่วนด้านท้ายกว้างขวางใส่ของได้เยอะตามสไตล์ซิตี้อยู่แล้วนะครับผม นะฮะ คันนี้ก็ชุดแต่งรอบคันสปอยเลอร์หลังเดิมๆจากโรงงานตามสไตล์ตัวท็อป เอส วี อยู่แล้วล้างน้ำฝนซ้ายขวาเดิมๆ ฝากระโปรงท้ายน็อตไม่เคยแกะนะครับ เหรียญบาทอะไรอยู่ครบหมดเลยนะครับผม นะฮะหลุมอะไหล่สวยงามยางอะไหล่แม่แรงอุปกรณ์ทุกอย่างมีมาให้ครบครับ นี่นะฮะ ไม่เคยพ่นหลุมอะไหล่แต่อย่างใดสวยงามครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องบ้างนะครับ กระจกทุกบานยังเป็นกระจก Honda อยู่นะครับ กระจกทุกบานยังเป็นกระจก Honda อยู่นะครับผม ทั้งกระจกหน้ากระจกท้าย รถเดิมๆนะครับ ไม่มีการอุบัติเหตุชนแต่อย่างใดนะครับผม นะฮะ ไม่มีอุบัติเหตุชนแต่อย่างใดนะครับผม กระจกหน้าก็ยังเป็นกระจก Honda อยู่นะครับ กระจกเดิมๆนะครับ ไม่เคยถอดกระจกนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ น็อตไม่แกะนะครับ น็อตไม่แกะทั้งทุกตัวเลยนะครับ เครื่องเดิมๆ แห้งๆ เงียบๆ เดินลิ่งเรียบนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักแต่อย่างใดนะครับ เดินทางไกลสบายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันให้ดูครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับแอร์เย็นนะครับผม แอร์เย็นมากนะครับแอร์เย็นผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านดีนะครับอันนี้ไม่ได้สปาเลยนะได้มาจากลูกค้าแบบนี้เลยนะครับเพราะว่ารถวิ่งมันยังไม่ถึงแสนห้าเลยสภาพก็จะสวยๆแบบนี้อยู่แล้วครับผมนะฮะได้มือเดียวด้วยนะครับและที่สำคัญได้ได้ตัวท็อปด้วย เอส วี นะครับ หนึ่งจุดห้า เอส วี ท็อปสุดในรุ่นแล้วครับผมไม่มีท็อปไปกว่านี้แล้วครับผม นะฮะท็อปสุดในรุ่นแล้วได้ไฟท้ายสองขีดปี สองพันสิบสอง ด้วยนะฮะเข้าสู่บริการตลอดด้วยนะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้นะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองนะครับรถดีๆสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับพี่ๆนะฮะจัดโปรโมชั่นเบาๆให้เลยนะครับนี่นะฮะคันนี้ขายตามสภาพแบบนี้เลยนะครับมาจากโชว์รูมนะครับเมื่อวานแล้วเราล้างสีดูดฝุ่นให้ล้างห้องเครื่องขัดไฟหน้าให้เรียบร้อยก็ขายให้แบบนี้เลยนะครับเพราะว่าถ้าจะให้เราเก็บงานเสร็จสรรพสวยเอามาตั้งขายเราจะขาย สองแสน ขึ้นแต่คันนี้ขายในราคาแสนกลางๆเท่านั้นนะครับพี่ๆเอาไปใช้งานได้เลยนะครับเนี่ยขับขี่ดีนะครับช่วงลงช่วงล่างโอเคเลยนะครับผมใครที่อยากได้ อยู่ที่พุทธมณฑลสายสองมาดูไม่ได้วีดีโอคอลดูได้นะครับผมอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการสไลด์ออนนะครับผมยังไงผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับรถดีๆแบบนี้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเล่มครบพร้อมโอนนะครับ รถบ้านแท้ๆแน่นอนรับประกันการโอนแน่นอนนะครับรถบ้านแท้ๆไม่ใช่รถประมูลและรถมือเดียวแท้ๆด้วยนะครับผมนี่นะฮะเอาไปขับขี่ทางไกลได้เลยขอบคุณครับ